จัดมาอีกเซต เก๋ไก๋สไลเดอร์ อวดหุ่นเป๊ะ เรียกได้ว่าช่วงนี้แซ่บไม่พักเลยล่ะค่ะสำหรับนักแสดงและยูทูบเบอร์สาวคนดังอย่างเก๋ไก๋ณัฐธิชานามวงศ์หรือเก๋ไก๋สไลเดอร์ เพราะมีภาพแต่งตัวแซ่บๆออกมาให้ได้ติดตามกันมากขึ้น แถมก่อนหน้านี้ก็มีภาพความแซ่บในชุดบิกินี่ออกมาให้ได้ติดตามกันด้วย ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าซ่อนรูปสุดๆ ล่าสุดก็ได้ปล่อยภาพอวดส่วนเว้าส่วนโค้งออกมาให้ได้ติดตามกันอีกครั้ง พร้อมแคปชั่นว่า mood ปล่อยได้ปล่อย อย่าเก็บไว้ ปล่อยไปเลยท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า ปล่อยออกมาอีก เดี๋ยวนี้พี่เก๋แซ่บมาก รูปสุดท้าย น่ารักมากเลยค่ะ สวยมาก หน้าร้อนหรือจะสู้น่ารักเท่าเธอ ใครจะต้านชี งานนี้แฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นเลยเลยค่ะ เพราะหุ่นเป๊ะมาก แถมหุ่นยังซ่อนรูปสุดๆด้วย เชื่อว่าหลังจากนี้จะต้องมีภาพความแซ่บและลุคที่ดูโตขึ้นออกมาให้ได้ติดตามกันอีกแน่นอน